สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาไปพบกับอีกหนึ่งรถมอเตอร์ไซค์สายแอดเวนเจอร์ที่หลายคนรอคอย กับ Triumph Tiger หนึ่งพันสองร้อย รุ่นปี สองพันยี่สิบหก มอเตอร์ไซค์ที่ได้รับการพัฒนาให้ตอบโจทย์ทั้งการเดินทางไกลและการใช้งานในชีวิตประจำวันได้อย่างลงตัว Triumph ได้ใส่ใจในทุกรายละเอียดเพื่อยกระดับมาตรฐานของรถในคลาสนี้ไปอีกขั้น เราไปดูกันเลยครับว่า Tiger หนึ่งพันสองร้อย รุ่นใหม่นี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงและน่าสนใจแค่ไหน เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Triumph Tiger หนึ่งพันสองร้อย ปี สองพันยี่สิบหก มาในรูปลักษณ์ที่ดุดันและโฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้น ไฟหน้าคู่แบบเลดทรงแคบให้ความรู้สึกทันสมัยพร้อมไฟ ดี อาร์ แอล แบบเส้นที่ดูโดดเด่นทั้งกลางวันและกลางคืน บังลมหน้าปรับระดับได้ให้เหมาะกับการขับขี่ทั้งในเมืองและทางไกล ตัวรถใช้โครงสร้างอลูมิเนียมน้ำหนักเบา ช่วยลดน้ำหนักโดยรวมให้ดีขึ้นถึงประมาณ ยี่สิบห้า กิโลกรัมเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้าถังน้ำมันขนาด ยี่สิบ ลิตรดีไซน์ใหม่ที่โค้งรับกับเขาผู้ขับขี่ได้อย่างลงตัว ให้ความรู้สึกแน่นกระชับเวลาขับขี่ ด้านท้ายของตัวรถถูกออกแบบมาให้ดูเพรียวบางขึ้น เบาะนั่งแบบแยก สอง ตอนสามารถปรับระดับความสูงได้ตั้งแต่ แปดร้อยห้าสิบถึงแปดร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร รองรับทั้งผู้ขับขี่ที่ตัวสูงและผู้ที่มีรูปร่างเล็กกว่า ชุดกระเป๋าข้างและกระเป๋าท้ายแบบแข็งสามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้อย่างง่ายดาย เหมาะสำหรับสายเดินทางไกลหรือออกทริปเป็นประจำ ท่อไอเสียไทเทเนียมที่ออกด้านข้างให้เสียงคำรามที่ดุดันแต่ไม่ดังจนเกินไป ในด้านของสมรรถนะเครื่องยนต์ของ Tiger หนึ่งพันสองร้อย รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ยังคงใช้เครื่องแบบ สาม สูบเรียงขนาด หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ ซีซี ให้กำลังสูงสุดที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าที่ เก้าพัน รอบ นาทีและแรงบิดสูงสุดที่ หนึ่งร้อยสามสิบ นิวตันเมตรที่ เจ็ดพัน รอบ นาทีซึ่งถือว่าเป็นแรงบิดในช่วงรอบกลางที่ตอบสนองได้อย่างยอดเยี่ยม เหมาะทั้งการเร่งแซงและการเดินทางไกล ระบบส่งกำลังเป็นเกียร์ หก สปีดพร้อม Quick Shifter แบบ สอง ทิศทางที่ติดตั้งมาให้จากโรงงาน การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและรวดเร็วมากกว่าเดิม ระบบกันสะเทือนด้านหน้าจากโชว่าแบบหัวกลับขนาด สี่สิบเก้า มิลลิเมตร ปรับได้ทุกค่าการทำงานและด้านหลังเป็นโช้คเดี่ยวพร้อมระบบ Semi Active Suspension ที่สามารถปรับความหนืดอัตโนมัติตามสภาพถนนและโหลดของผู้ขับขี่ ช่วยให้การขับขี่มีความมั่นคงและสบายในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นทางเรียบหรือทางฝุ่น ในด้านระบบความปลอดภัย Triumph Tiger หนึ่งพันสองร้อย ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับระบบเบรก Brembo Stylema แบบ Radial Mount คู่ด้านหน้า และคาลิเปอร์เดี่ยวด้านหลังพร้อม เอ บี เอส แบบ Cornering ที่สามารถทำงานได้แม้ในขณะเข้าโค้ง มีระบบ Traction Control ที่ปรับได้หลายระดับและสามารถปิดได้หากต้องการควบคุมด้วยตัวเอง โหมดการขับขี่มีให้เลือกถึง หก โหมดได้แก่ Road Rain Sport Off-Road Rider Configurable และโหมด Off-Road Pro สำหรับสายลุยจริงจังหน้าจอ ที เอฟ ที ขนาด เจ็ด นิ้วแสดงผลคมชัดพร้อมระบบเชื่อมต่อบลูทูธและแสดงแผนที่นำทางแบบ Turn by Turn ได้ สำหรับราคาจำหน่ายในประเทศไทยแม้ยังไม่ประกาศอย่างเป็นทางการ แต่คาดว่า Triumph Tiger หนึ่งพันสองร้อย รุ่นปี สองพันยี่สิบหก จะมีราคาเริ่มต้นประมาณ แปดแสนสองหมื่น บาทสำหรับรุ่นพื้นฐาน และอาจสูงถึง เก้าแสนหกหมื่น บาทสำหรับรุ่น Explorer ที่มาพร้อมกับถังน้ำมันขนาดใหญ่ สามสิบ ลิตร และระบบเรดาร์ด้านหลังสำหรับตรวจจับจุดอับสายตา สรุปแล้ว Triumph Tiger หนึ่งพันสองร้อย ปี สองพันยี่สิบหก คือรถแอดเวนเจอร์ที่รวมเอาสมรรถนะขั้นสูง ความสะดวกสบายในการเดินทางไกลและเทคโนโลยีล้ำสมัยเข้าไว้ด้วยกัน เหมาะสำหรับทั้งนักเดินทางสายลุยและผู้ขับขี่ที่ต้องการความมั่นใจในทุกสถานการณ์บนท้องถนน ไม่ว่าจะเป็นทางเรียบทางฝุ่น หรือแม้แต่ทางลาดชัน Triumph ยังคงรักษาเอกลักษณ์ของความเป็นอังกฤษไว้อย่างชัดเจน พร้อมยกระดับให้ Tiger หนึ่งพันสองร้อย ขึ้นมาเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีที่สุดในตลาดรถแอดเวนเจอร์ไบค์ระดับพรีเมียม หากคุณกำลังมองหารถที่ทั้งแรงปลอดภัยเทคโนโลยีครบและยังดูเท่ทุกมุมมองอย่าลืมไปลองสัมผัสตัวจริงของ Tiger หนึ่งพันสองร้อย ปี สองพันยี่สิบหก ที่โชว์รูม Triumph ใกล้บ้านคุณแล้วคุณอาจจะตกหลุมรักมันตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้ขี่ครับ